เรื่องลับมาก
No. Censor.
เฮิร์บพลัส ผลิตภัณฑ์คุณภาพพรีเมียม คิดค้นและพัฒนาสูตรโดยผู้เชี่ยวชาญ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการเรื่องลับมากนะคะไม่ลับเราไม่คุยกันค่ะ
เรื่องลับที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ ยังไม่แตะเรื่องของการเมืองในเบรกแรก แต่เราจะอุ่นเครื่องด้วยการมุ้งกันก่อน เรื่องของครูตี๋ ครูตี๋เป็นโค้ชไลฟ์ที่โด่งดังในโลกออนไลน์ แต่วิธีการไลฟ์สอนผ่านทางคลิปวิดีโอแล้วเกิดไวรัลจนกลายเป็นประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นเนี่ยนั่นคือการใช้วิธีการพูดเพื่อสอนจีบสาว มีตัวอย่างต่างๆ นานา หรือสอนสาวจีบหนุ่มก็มีนะครับ สิ่งที่ครูตี๋ถ่ายทอดออกมาหลายคนไม่พอใจนะครับ บางอย่างมองว่าขัดศีลธรรมอันดีงาม เช่นอะไร สอนให้คบชู้สาวบ้างนะ วิธีปอกลอกผู้หญิง ปอกลอกผู้ชาย สอนวิธีการฟันแล้วทิ้งพูดแบบนี้หลายท่านต้องเข้าใจแล้ว หรือการมีเพศสัมพันธ์แล้วไม่ต้องรับผิดชอบ วันนี้คงต้องให้อาจารย์เสรีได้วิเคราะห์คอนเทนต์หรือเนื้อหาที่ครูตี๋เขาทำเนี่ยเหมาะสมหรือไม่อย่างไร อาจารย์มองยังไง
อุ้ยไม่ต้องใช้คำว่าเหมาะสมหรอก ใช้ไปเลยว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำ
อาจารย์แต่ยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะ
โอ้ยตอบคำว่าเปลี่ยนมันมีเปลี่ยนแบบพัฒนากับเปลี่ยนแบบเสื่อม
อ่า
ตกลงเนี่ยเราก็ไม่ได้บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องนิ่งไม่งั้นมันไม่มีคำว่าพลวัตในภาษาไทยหรือคำว่า dynamic ในภาษาอังกฤษ
ครับ
มันแปรเปลี่ยนได้แต่เราต้องเปลี่ยนแบบพัฒนาสิคะจะเปลี่ยนไปเสื่อมแบบไหนต๊อบคำแต่ละคำที่ต๊อบพูดมาถามจริงๆมีใครในโลกนี้สักคนหนึ่งไหม
อืม
ที่จะบอกว่าสิ่งนี้ดีเช่นคบชู้
อ่า
อ่ะคุณผู้ชมค่ะที่นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะคะยกมือมาให้ดูหน่อยสิคะใครเป็นคนที่มองว่าคบชู้เป็นเรื่องดี
อ่า
อ่ะคำต่อไปปอกลอก ฮะ คำนี้ดีไหมคะดีไหมคะตอบสิคะ
อัน อันนี้ อันนี้มันเป็นการคุยแบบไทยๆแต่เดี๋ยวนี้โลกตะวันตกมันมีการ เอฟ ดับเบิลยู บี แล้วนะ
อะไรก็ช่างเถอะ คือใครจะทำจะมาอ้างประเทศนั้นโลกนี้ยังไง
อ่า
เอาถามกันในแง่ของหลักจริยธรรมเนี่ยถามไปสองคำแล้ว
เนี่ย ครับ
มีคนตอบไหมว่าคบชู้ดี มาเลยส่งไลน์มาเลย ใครมองว่าปอกลอกดีแล้วช่วยบอกชื่อพ่อแม่ด้วยนะคะว่าคุณเป็นลูกใครที่คุณคิดว่าปอกลอกดี
อ่า อ่า เออเอาสิ
ข้อถัดไปฟันแล้วทิ้ง
อ่า
ถ้าเป็นลูกสาวคุณล่ะถ้าใครเห็นดีด้วยถ้าเป็นลูกสาวคุณถูกฟันแล้วทิ้งคุณจะว่าไงฮะ
อ่า
อ่ะ ข้อต่อไปส่งมานะถ้าใครเห็นด้วยส่งมาแล้วก็อย่าลืมบอกชื่อพ่อแม่ด้วย
อ่าเดี๋ยวผมคอยอ่านเม้นให้
จะได้รู้ว่าใครสอนมาอ่ะข้อต่อไป ฟันแล้วไม่ต้องรับผิดชอบเฮ้ย ใครมองว่าดี เพราะฉะนั้นต๊อบที่ต๊อบถามพี่ว่าเหมาะสมไหม พี่ไม่บอกว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมพี่บอกชั่ว
ใช้คำว่าชั่วเลย
ชั่ว
อาจารย์แต่ยุคสมัยนี้คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขามองว่าเฮ้ยสังคมเรามันอยู่ที่แบบคุณ say hi คุณ say hi เราก็ say hi ด้วยโอเคสมยอมกันทั้งคู่เช่นอะไร
ก็เรื่องของเขาคุณจะมาสอนเขาทำไม
อ่า
เขาอยากทำให้เขาทำจะอย่าสอนคุณคำว่าครูคำว่าโค้ช ต๊อบเคยเห็นโค้ชที่ไหนสอนเรื่องชั่วไหม
อืม
โค้ชฟุตบอลโค้ชมวยโค้ชชีวิต
อ่าไม่มีแล้วเขามีเขาสอนเรื่องดีๆ
ถูกต้องนั่นคือโค้ชหรือถ้าไม่เรียกว่าโค้ชภาษาฝรั่งเรียกคำว่าครู
อ่า อืม
ครูเป็นแสงสว่างนำทางครูเป็นผู้ชี้แนะ ทั้งในแง่วิชาการเพื่อไปประกอบอาชีพและการดำเนินชีวิตส่วนตัวอย่างเป็นคนมีคุณภาพไม่งั้นเราจะเรียกว่าครูทำไม
คนหลายกลุ่มที่เขาเป็นลูกศิษย์ลูกหาโค้ชคนนี้ครูตี๋เนี่ยเนี่ยคนนี้แล้วเขาก็มองว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติมันเป็นจิตด้านมืดของมนุษย์
ทำเอง ทำเอง
ไม่ต้องให้ใครมาสอน
ไม่ใช่ใครมาสอนถ้าอยากจะชั่วชั่วเอง
ในเมื่อด้านสว่างมีสอนกันเยอะแยะและสอนสิ่งดีๆต้องเป็นอย่างนั้นต้องอย่างนี้
ถ้าทำชั่วเองไม่เป็นก็ไม่ต้องไปฟังให้คนอื่นเข้ามาสอน
เอ อ
ถ้าอยากจะชั่วชั่วเองอยากปอกลอกใครทำเอง
อาจารย์แต่มันไม่ง่ายนะนี่คอร์สเขารู้ป่ะเขามีมูลค่านะเขาคิดค่าสอนนะตัวต่อตัวผ่านการวิดีโอคอลท่านผู้ชมครับดูฮะ
โชคดีโชคดี
เท่าไหร่
โชคดีที่ฉันอายุเจ็ดสิบห้าใกล้ตายแล้ว
นี่ครั้งละ
อยู่ต่อไปจะอกแตกตายกับความชั่วของคนยุคนี้
ครั้งละ สามพันห้าร้อย นี่สังคมมันเกิดอะไรขึ้น
อุ้ยมีข้ออ้างต่างๆนานา
อ่า นี่
ธรรมชาติไอ้นี่ก็ธรรมชาติธรรมชาติขี้กลางถนนให้ดูหน่อยสิธรรมชาติไหม
อีกหน่อยก็นี่แก้ผ้ากลางถนนบางทีคนจะมองเป็นเรื่องปกติเลยนะ
ขี้ก็ธรรมชาติแต่เรายังต้องซ่อนขี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นการที่จะมีเพศสัมพันธ์ก็ธรรมชาติแต่เราต้องซ่อนไหมเราไม่ควรจะไปทำต่อหน้าใครใช่ไหมนะ
อ่า ครับ
และเรื่องอย่างนี้เนี่ยโอเคถ้าคุณมีคนที่ มีความคิดแบบคุณคุณไปสอนกันส่วนตัวอย่ามาทำสาธารณะ
อาจารย์เดี๋ยวนี้ในโลก X Twitter เนี่ยนะมันมีถึงประเภทแบบไปไปทำอะไรกันกลางจ้งกลางแจ้งอ่ะ คือ
แล้วตกลงต๊อบจะยอมยอมรับเขาเหรอเนี่ยที่ต๊อบกำลังพูดเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้บอกยอมรับแต่แปลกว่าสังคมเป็นอะไร
ก็นั่นไงก็เป็นสังคม
ทำไมทำไมมีคนจำนวนไม่น้อยด้วยนะ
นั่นไงมันแปลว่าอะไรความวิปริตของคนในยุคนี้และมันมีคำที่เขาอ้าง
อ่าอ่า
คือคำว่าธรรมชาติ เขาจะอ้างเพศสัมพันธ์ธรรมชาติความต้องการนู่นนี่เป็นธรรมชาติอะไรก็ธรรมชาติหมดต๊อบมีธรรมชาติตั้งหลายอย่างที่เราต้องทำอย่างมีศีลมีธรรม
อืม อืมอืม
ต๊อบต๊อบปวดฉี่แล้วไปยืนฉี่ข้างหน้านี่ไหม
อืมเอาผมไม่ได้ต้องหาที่หลบที่ซ่อน
เออถูกไหม
ครับ
ต๊อบมีความอยากจะมีเพศสัมพันธ์กับใครแล้วมันหาห้องหับไม่ได้เอาตรงนี้แล้ววะเหรอ
อ่า อ่า อ่าผมช่วงท้ายผมต้องถามอาจารย์แบบนี้แล้วอาจารย์เมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้กันไปแล้วในโลกออนไลน์ในแง่กฎหมายมันจะส่อให้อาชญากรการคุกคามพฤติกรรมอะไรแบบนี้มันเพิ่มขึ้นไหม
ถ้าหากว่ามีคนเชื่อเหมือนกับที่คนบางคนถูกครอบงำอุดมการณ์ทางการเมืองแล้วเชื่อ
ครับ
อันตรายต่อสังคมมาก
อืม
ต้องอย่าลืมนะเรากำลังเผชิญกับอันตรายกับคนที่กำลังครอบงำเด็กเรื่องอุดมการณ์ทางการเมืองถูกไหม
อืม
มีคนที่ครอบงำให้คนชังชาติมีไหมคะ
มีครับ
อ่ามีคนครอบงำให้คนเกลียดชังสถาบันสถาบันพระมหากษัตริย์มีไหม
มีครับ
มีคนที่ครอบงำคนให้ด้อยค่าประเทศไทยอะไรประเทศไทยก็ไม่ดีสักอย่างมีไหม
มีครับ
ซึ่งตรงนี้เราเผชิญกับสิ่งที่เราก็แย่แล้วนะ ตอบเราจะต้องเผชิญกับเด็กซึ่งมั่วเพศเหรอ เราต้องการเด็กที่ท้องไม่มีพ่อเหรอ ต้องเราต้องการให้เด็กผู้ชายที่ปอกลอกผู้หญิงเด็กผู้หญิงที่ปอกลอกผู้ชายเหรอ
ครับ
เราต้องการที่มีความเพศสัมพันธ์โดยไม่ต้องรับผิดชอบเหรอเราต้องการสอนคนให้มาหลอกลวงกันปลอกลอกกันเหรอฮะ เราต้องการสิ่งเหล่านี้แล้วหรือเราถึงบอกว่ามันเป็นธรรมชาติมันเป็นธรรมดาเขาทำกันตั้งเยอะแยะหลายคนก็ชอบอ้างประเทศนั้นอ้างประเทศนี้
อืม อ่าถ้าแบบนี้ไอ้ต้องการแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยคงต้องถามคนในกลุ่มนั้นคนในวัยนั้นผมไม่เชื่อหรอกคนที่โอ้โหอายุรุ่นแบบอะไรล่ะรุ่นสี่ห้าสิบหรือจะสามสิบบางคนยี่สิบก็คิดได้คิดได้ว่าอะไรคือสิ่งที่ควรอะไรคือสิ่งที่ไม่ควร
ใช่ พี่ถึงทำถามไงจะหาว่าโทษนะที่ว่าชี้หน้าดีบอกนั่งนั่งดูอยู่เนี่ยถ้าใครบอกว่าปอกลอกดีค่ะ
อ่า
มีเพศสัมพันธ์โดยไม่ต้องรับผิดชอบดีค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยลบคบชู้
อืมอืม
ดีค่ะ ถ้าใครคิดอย่างนั้นเนี่ยขอชี้หน้าเลยนะคุณส่งมาแต่อย่าลืมนะอย่าส่งมาเฉยๆนะบอกด้วยพ่อแม่คุณชื่ออะไร
เออแต่ผมก็แปลกอย่างใช่ไหมไอ้แพลตฟอร์มที่ใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้เขาใช้แพลตฟอร์มอะไรอ่ะคุณก็รู้อยู่คุณก็เข้าไปดูอ่ะทำไมไม่มีกฎชุมชนกฎหมายที่ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยคอนเทนต์แบบนี้มันไม่ควรจะอยู่บนโลกใบนี้
ปัญหาของกฎหมายบ้านเราไม่ใช่เราไม่มีกฎหมายเรามีครับ แต่บ้านเราเป็นกฎหมายตีความ
แต่นี่กฎหมาย
เป็นกฎหมายตีความ
แพลตฟอร์มเขาอ่ะเราทำอะไรไม่ได้เราไม่ใช่เจ้าของแพลตฟอร์มเขา
เออ เดี๋ยวพอเขาตีความขึ้นมามันก็
เออที่อย่างเงี้ยไม่เป็นละเมิดเลยที่บางคนโอ้โหระงับแล้วระงับอีกเฟซคนนั้นเฟซคนนี้
คือเขาจะบอกว่านี่เป็นอันตรายไหมนี่ลามกไหมอะไรต่างๆมันตีความยากอะต๊อบจริงๆ
บัญชีผู้ใช้คนนั้นคนนี้ ถูกบล็อก อ่า อ้าวอ้าวอ้าวโอเค
พี่ว่าในแง่กฎหมายเขารอดเออ
ถ้าตีความอันนี้มันก็อยู่ที่ศีลธรรมของแต่ละคนอยู่ที่สติปัญญาของแต่ละคน
อ่ามาต๊อบ น้องน่ารักมากที่น้องสรุปอย่างนี้
อ่า
คือกฎหมายทำอะไรไม่ได้แต่สำนึกทางด้านศีลธรรมจริยธรรมเป็นสิ่งที่ปกป้องเราได้
ครับ
มนุษย์เราถ้าจะทำอะไรและอ้างบอกผิดกฎหมายไหมล่ะตำรวจจับไหมล่ะคนอย่างนั้นเนี่ยนะคะสติไอ้คุณไอ้อะไรล่ะมาตรฐานทางด้านจริยธรรมยังต่ำอยู่ แม้ว่าบางสิ่งไม่ผิดกฎหมาย แต่มันผิดศีลธรรม มันผิดจริยธรรมมนุษย์ที่มีสำนึกเขาไม่ทำค่ะ
เอาละครับพักกันก่อนครู่หนึ่งครับช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันเรื่องลับมากกับนักการเมืองจอมโหนโหนไม่พอหมิ่นสถาบันยังถึงทุกวันนี้ไม่สำนึกเลยสักครู่เดียวครับ
เรื่องลับมาก
No censor.
สนับสนุนโดยดูแลสุขภาพด้วยถั่งเช่าสกัดผสมเห็ดสี่ชนิดคอดี้เชนส์ ดรเสรีการันตี
คุยกันเรื่องไอซ์รักชนกนะครับสสก้าวไกลที่เธอคนนี้โดนตัดสินในคดีหนึ่งหนึ่งสองหมิ่นประมาทสถาบันแต่ศาลเนี่ยท่านก็เมตตาให้ประกันตัวแต่สสไอซ์ดูเหมือนว่ายังยังไม่หยุดยังคงไม่สำนึกที่บอกว่าไม่สำนึกเพราะอะไรจากการที่สังคมส่วนหนึ่งเขามองว่าเธอโพสต์อะไรที่ดูแล้วไปฉวัดเฉวียนกับสถาบันจะมองในทางดีก็ดีจะมองในทางแย่ก็แย่ในทางลบก็ได้นะครับแต่กลับไลฟ์สดผ่านโซเชียลผ่านทางออนไลน์และไปวิจารณ์เรื่องของสถาบันไม่เลิกนี่มีโอกาสไหมที่เธอคนนี้เนี่ยจะหาเรื่องไปนอนซังเตอีกรอบสองอาจารย์
เธอควรถูกถอนประกันค่ะ
อาจารย์มองว่าควรจะถูกถอนประกันไม่ควรจะให้ประกันตัว
ข้อที่หนึ่งเธอโดนข้อหาหนึ่งหนึ่งสองข้อหานั้นไม่มีคำว่าล้มเจ้า
ครับ
มีแต่คำว่าดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายมีใครกล่าวหาว่าเธอล้มเจ้าเหรอไม่ใช่
อืมไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่คดีล้มเจ้าคดีจาบจ้วงล่วงละเมิดหมิ่นประมาทด้วยข้อความอันเป็นเท็จ
อืม
และอาฆาตมาตร้ายสาปแช่งให้ตายตอบคำพูดที่บอกว่าโอ้ยเมนสวยจังเลยอยากให้มีอย่างนี้บ่อยๆแปลว่าอะไร
อ่าอ่าอ่า
การอยากให้มีพระเมนซึ่งเป็นการถวายพระเพลิงพระราชวงศ์เนี่ยอยากให้มีบ่อยๆแปลว่าอะไร
ครับ
เออแล้วก็บอกเอาไส้มาแขวนคอ
อืม
นี่คืออาฆาตมาตร้ายไหมอย่าเข้าใจผิดแล้วก็อย่าไปชวนให้สามกีบเนี่ยใช้สติปัญญาอันน้อยนิดเนี่ยเข้าใจผิดว่าโอ้ยดูสิเนี่ยนะเขาล้มเจ้าไม่ได้หรอกไปเอาความผิดเขาได้ยังไงคุณไม่ได้ผิดเพราะล้มเจ้าคุณผิดเพราะคุณจาบจ้วงล่วงละเมิดข้อที่หนึ่งนะข้อที่สองโอ้ยในอดีตเนี่ยมันไม่มีใครล้มเจ้าได้หรอกตัวเองก็ล้มไม่ได้นะครับมันต้องเจ้าล้มเจ้าด้วยกันไม่จริงเลยคำว่าปราบดาภิเษกหมายถึงคนที่มองเห็นว่าบ้านเมืองมีปัญหาแล้วเขาไม่ใช่เจ้าเขาจึงมีการจัดการกับคนที่ปกครองไม่ดีหรือว่ามีความสับสนแล้วเขาเองซึ่งเป็นคนธรรมดาไม่ใช่เจ้านะคะคนธรรมดาอาจจะเป็นข้าราชการปราบดาภิเษก
ก็อย่างกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย
ใช่
อย่างต้นตระกูลคือรัชกาลที่หนึ่ง
ตอนนั้นเนี่ยมีกบฏพญาสัน
ราชวงศ์ อ่า
นะคะมีปัญหาเรื่องของพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นการที่จะต้องจัดการกับปัญหาแล้วขึ้นครองเราเรียกปราบดาภิเษก
ปราบดาภิเษกอ๋อ
ส่วนเจ้ากับเจ้าเขาไม่ได้ล้มกันเขาชิงบัลลังก์กันตอบการที่ราชวงศ์สุวรรณภูมินะคะขึ้นครองแทนราชวงศ์อู่ทองในสมัยที่เป็นกรุงศรีอยุธยา
ศรีอยุธยา
อันนั้นเขาชิงบัลลังก์ค่ะ
ครับ
ระบบเจ้ายังอยู่ไหมเขาไม่ได้ล้มเจ้า
อืมอืมอยู่
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นการที่เปลี่ยนจากเจ้านี้เป็นเจ้านี้เขาเรียกชิงบัลลังก์แต่ถ้าเกิดบ้านเมืองมีปัญหาแล้วมีคนมาแก้ไขปัญหาจัดการให้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วขึ้นเป็นกษัตริย์เขาเรียกปราดดาภิเษกคุณควรจะเข้าใจ
ได้ อืม
แล้วไม่มีใครให้คุณเนี่ยติดคุกหกปีเพราะคุณล้มเจ้า
นี่แล้วสิ่งหนึ่งที่เธอคนนี้เนี่ยพูดในไลฟ์สดเนี่ยเขาพูดทำนองนี้นะผมไม่ได้พูดออกเต็มๆหรอกนะ บอกว่าไม่มีใครล้มเจ้าได้
ก็นี่ไงพี่บอกแล้ว
นอกจากเจ้าเห็นไหม
บอกแล้วเจ้าเขาไม่ได้ล้มเจ้า
และ และทหารเนี่ยดูสิไอ้ประโยคเนี้ย
ทหารเขาล้มเจ้าไหม เขาไม่ได้ล้มเจ้าเขาไล่รัฐบาลชั่ว
เขาไม่ได้ล้ม ใช่
<laughs> คือพูดเนี่ยผิดหมดเลย
เขาออกมาไล่รัฐบาลที่ทำมามันมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลหนึ่งสองสามสี่ห้าถึงต้องมาจัดการ
อ่า ทหารทำรัฐประหารนะคะ เขาไล่รัฐบาลชั่วแม้แต่สองสี่เจ็ดห้าซึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในรูปแบบปฏิวัติจากสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเจ้าอยู่ไหมอยู่
อยู่
เขาล้มเจ้าไหมไม่ล้มเขาเปลี่ยนสถานะจากสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ
ไม่ได้ล้ม เออ
แต่เจ้าอยู่ไหมเจ้าอยู่ไหม
เจ้ายังอยู่
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ล้มแต่แต่สิ่งที่เธอทำจาบจ้วงล่วงละเมิดหมิ่นประมาทเหล่านี้ตอนพี่ขอใช้คำว่า กร่อนเซาะ
อ๋อกร่อนเซาะใช่ไหมทำให้เสื่อมทำให้คนเข้าใจจากอย่างหนึ่งไปเป็นอีกอย่าง
ใช่ไหม อ่ะ พวกสามกีที่สมองน้อยก็เชื่อสิ่งที่เธอพูด
ครับ
ในที่สุดความจงรักภักดีก็ลดลง
อืม
นะขณะเดียวกันนะคะ ถ้าฟังคุณชัยธวัฒน์พูดไหม
อืม
การที่จะเคารพนับถือเจ้าควรจะเป็นด้วยความสมัครใจไม่ใช่มาบีบบังคับครูให้กลัว
ไม่บังคับอ่า อ่า
เฮ้ย มีใครเคยบังคับเราไหมเนี่ย สมมติว่าเรามีใครสักคนหนึ่งไม่ชอบเจ้า ถามว่าถ้าเขาไม่ชอบเจ้ามีใครบังคับให้ชอบไหม
ไม่มีนี่
มีกฎหมายไปจับเขาไหม
ไม่มี
เออคุณจะชังแค่ไหนคุณจะเกลียดแค่ไหนแต่คุณไม่เคยไปทำอะไรผิดกฎหมายมีใครทำอะไรคุณไหม
เออ ใช่ใช่คุณจะไม่ทรงพระเจริญคุณจะยืนเฉยๆคุณจะมา
คุณไม่ยืน
ต่อหน้าพระพระมือหน้าพระพักตร์ไม่เห็นจะอะไร
คุณไม่ยืนเพลงสรรเสริญก็ไม่มีใครว่าเลย
เออ
แต่สิ่งที่คุณทำ ไม่ใช่ว่าอุ้ยจะมาบังคับให้ฉันรักได้ไงเพราะฉันไม่รักไม่ใช่
อืม
คุณหมิ่นประมาท
อ่ะอาจารย์ถ้าแบบนี้แล้วคนที่ไปประกันตัวไอซ์เนี่ยคือคุณชัยธวัฒน์
จุดยืนเดียวกัน
ใช่ไหมอ่ะเอาถูอาจารย์ถ้าจุดยืนเดียวกันแบบนี้แล้วทำไมศาลถึงให้อนุญาตให้ใช้ตำแหน่งสสประกันตัว
อ้าวก็มันเข้าในเงื่อนไขไม่เขาเข้าในเงื่อนไข
เอกสิทธิ์ อืม
หนึ่งเขาไม่ได้หนีไปไหน คนที่ไม่ได้ประกันคือคนที่มีคิดว่าจะหนี
อืม
สองเขามีอาชีพและมีที่อยู่ชัดเจน สามโทษยังไม่มากที่จะทำให้อนุมานว่า โทษขนาดนี้น่าจะหนี
จึงได้ประกัน
อ่าแต่คนที่ไม่ได้ประกันอย่างเช่นคุณอานนท์นำพานั้น
ครับครับ
โทษเขามากจึงอนุมานว่าโทษขนาดนี้น่าจะหนี
อ่า อ๋อก็เนี่ยที่คุณอานนท์กลิ่นแก้วแกนนำสปปสเข้าไปยื่นศาลพิจารณาถอนประกันไอซ์เนี่ยบอกว่าทำผิดเงื่อนไข ให้ประกันคดีหนึ่งสองเพราะอะไรไปไลฟ์สดใน ติ๊กต็อก ไปหมิ่นต่อสถาบันอีก
คือพูดง่ายๆยังไม่เลิกในการจะพูดให้ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเช่นเจ้าล้มเจ้าด้วยกันเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
และในขณะเดียวกันก็ดูเหมือนจะหมิ่นศาลด้วยซ้ำไปนะในการที่บอกว่าเออเขาไม่ได้ล้มเจ้าซะหน่อยมาตัดสินศาลไม่ได้ตัดสินที่คุณล้มเจ้าตัดสินที่คุณหมิ่นประมาท
ก็นั่นน่ะสิ แล้ว แล้วครั้งนี้จะเห็นว่าเอกสารข่าวจากที่ศาลน่ะนำออกมาเผยแพร่ต่อสื่อมวลชนเนี่ยเขาระบุชัดเจนเลยนะว่าเป็นอะไรกรณีไหนเรื่องไอซ์เนี่ย
อืม ซึ่งไม่มีคำว่าล้มเจ้าค่ะ
นั่นน่ะสิ
มีแต่คำว่าจาบจ้วงหมิ่นประมาทดูหมิ่นดูแคลนอาฆาตมาตร้ายประมาณนั้นอืม
ใช่ใช่ใช่ ใช่อ่ะท่านผู้ชมแบบนี้ก็ต้องอยู่ที่สังคมแล้วครับว่าจะพิจารณาความเป็นตัวเธออย่างไร
พี่ว่าสิ่งที่เธอควรจะระวังนะคะเขายื่นแล้วด้วยนะคะ
อ่า
สอบจริยธรรมค่ะเขายื่นปปช
เออ เออเอาสักทีเถอะ
ซึ่ง คุณปรินาเรื่องที่ดิน
อืม
ตลอดชีวิตไปแล้วไม่สามารถที่จะเล่นการเมืองได้คุณช่อ
อืม
โดนไปแล้ว
ไปแล้ว
ของเธอถ้าศาลตัดสินอย่างนี้และมีคนไปร้องแล้ว เตรียมตัวอกสั่นขวัญแขวนไว้เถอะค่ะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมใช้คำว่าศาลท่านเมตตาหลายคนแล้วนะที่อยู่ในแบบเนี้ย
เมตตา หลายคนเข้าไปดูดิจิทัลฟุตปรินท์บอกว่าเฮ้ยหกปีน้อยไปไหมฮะ
ข้อหาเนี้ย เออ อ่าเอาล่ะเดี๋ยวเราพักแป๊บหนึ่งนะติดตามเรื่องดีมากพักโฆษณาเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อช่วงหน้าครับที่ต้องลุ้นกันวันนี้นะฮะว่าคุณพิธาจะว่าอย่างไร
เรื่องลับมาก
No censor.
สนับสนุนโดยดูแลสุขภาพด้วยถั่งเช่าสกัดผสมเห็ดสี่ชนิดคอดี้เชนส์ ดรเสรีการันตี
กลับมาช่วงสุดท้ายของเรื่องลับมากครับวันนี้ที่ศาลรัฐธรรมนูญคุณพิธาและผู้ติดตามอีกสองคนเนี่ยเดินทางไปนะฮะแล้วก็หอบหลักฐานไปทั้งหมดสองกระเป๋าใบใหญ่ แล้วบอกว่านี่จะเป็นหลักฐานใหม่ที่คิดว่าวันนี้ คุณพิธาอาจจะรอดนะจะไม่เป็นสสว่าว
ใครเป็นคนบอกว่าจะรอดหรือไม่รอดใครเป็นคนบอก
อ่ะอันนี้เจ้าตัวทางทางเจ้าทีมงานและเจ้าตัวเขาบอกว่าวันนี้เอาหลักฐานขนมาหมดเลยและมีการวิเคราะห์กันว่าพิธาจะรอดเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวกสทช.จะให้ คำตอบมาที่ว่า ไอ ที วี เป็นสื่อหรือเปล่าอ่ะ
ตกลงเนี่ยสื่อมีโทรทัศน์อย่างเดียวจริงๆเหรอ
ไม่ฮะมันมีหลายแพลตฟอร์ม
ตกลงไทยรัฐเดลินิวเนี่ยเขาเป็นสื่อไหม
ก็อยู่ที่การตีความ เป็น
แล้วก็อย่างเอ่อเมเนเจอร์ออนไลน์เป็นสื่อไหม
เป็นอยู่ออนไลน์เขาก็เป็นสื่อ
เออ ตกลงเนี่ยแค่ว่าช่อง ไอ ที วี ไม่ได้มีการ ทำธุรกิจเนี่ย ไอ ที วี หายเป็นสื่อเลยเหรอ
ก็ผมก็อยากจะดูเอกสารเขาเนี่ยที่เขาจะแสดงต่อศาลว่าเอกสารนี้จะบอกว่า ไอ ที วี ยังมีสถานะเป็นสื่อหรือไม่
เท่าที่พี่ฟังนักกฎหมายเขาพูดนะ
ครับ
การจะเป็นสื่อหรือไม่อยู่ที่การแจ้งจด
อืม
และการจะไม่เป็นสื่อหรือไม่อยู่ที่การแจ้งเลิก
ยกเลิกอ่ายกเลิก
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแจ้งจดและแจ้งเลิก
ตอนจดในเอกสารเนี่ยก็ยังเป็นสื่ออยู่
อ่าแล้วตอนนี้แจ้งเลิกแล้วยัง
อ่า ยังก็ยังคงดำเนินการอยู่
และที่เขาส่งบัญชีรายรับรายจ่ายรายปีไปถ้าเขาไม่ทำกิจการเขาจะมีนะอ่าเขาจะมีเขาจะมีตัวเลขมาจากไหน
อ่า แล้วจะเอาเงิน มาจากไหน ใช่
และที่บอกว่าถือในฐานะผู้จัดการ ถามจริงว่าในเอกสาร
อืม
คุณวงเล็บไว้ข้างหลังไหม
อืม อือฮึ
รู้สึกว่าที่มันข่าวมันออกมาตั้งแต่ต้นมันไม่มีวงเล็บไว้ข้างหลังไม่ใช่เหรอ ไม่เห็นต้องใช้เอกสารเยอะเลย
อืม
สู้สองข้อนี้ก็แล้วกัน
ก็เนี่ยทีมข่าวรายงานมาบอกว่าคุณพิธาก็ให้สัมภาษณ์ก็ไม่ได้เยอะอะไรก็มีความมั่นอกมั่นใจ บอกรอวันนี้มานาน รอวันนี้มานานที่จะมีโอกาสสื่อสารข้อเท็จจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คุณรอแล้วคุณเลื่อนทำไม
<laughs> ใช่ใช่
ไม่ใช่
ก็
ต๊อบพี่รอต๊อบนานมากนานมากเลยที่นัดบ่ายสอง
เขาเลื่อนมาตลอดเลย
ที่เป็นบ่ายสองก็เป็นบ่ายสี่นะพี่รอมานานแล้ว
เออก็เอกสารเขาพร้อมแล้วไง
ไม่รู้คำว่ารอมันต้องไม่คู่กับเลื่อน
เออแต่วันนี้เขาให้สัมภาษณ์แบบนี้
คำว่าย้อนแย้งนี่ทำไมใช้กับคนพวกนี้ได้ดีจังเลยอะ
รอวันนี้มานาน
รอกับเลื่อนนี่มันไปไปด้วยกันไม่ได้นะ
เรื่องย้อนแย้งเรื่องปลอมๆรู้จะปลอมกันไปถึงไหนเฟกเฟกอย่างเงี้ย
เรื่องจมูกยาว
เออ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้คงได้ดูภาพสนองพระบรมราชโองการ
อีกหน่อย อีกหน่อยพี่พี่บอกกับต๊อบว่าต๊อบพี่รอนานแล้วนะที่เรานัดกันบ่ายสองหรือเป็นบ่ายสี่แล้วกัน ต๊อบจะงงไหม
ก็ก่อนนี่ให้สัมภาษณ์อยู่จริงๆเนี่ยเอาหลักฐานมาเดี๋ยวเอาคลิปขึ้นมาให้ดูเลย
คุณเลื่อนแล้ว
เออคุณขอเลื่อนเลื่อนแล้วเลื่อนอีก
แต่คุณบอกคุณรอนานที่จะถึงวันนี้
เออ
ถ้าคุณอยากจะ ถ้าคุณอยากจะรู้เร็วๆคุณจะไปเลื่อนทำไมล่ะคุณจะได้ไม่ต้องรอถ้าคุณไม่เลื่อนคุณไม่ต้องรอแต่ถ้าเกิดคุณไปเลื่อนคุณก็ต้องรอสิคะ
ครับ
เอาไง
คือคดีนี้เนี่ยก็ลากยาวมาหลายเดือนแล้วนะหลายคนอยากรู้ว่าทิศทาง
อุ้ยเขาขอเลื่อนตั้งหลายครั้งไม่ใช่ครั้งเดียว
จะจะจบ จะจบลงอย่างไรผลลัพธ์วันนี้เนี่ยน่าจะบอกอะไรได้
เขาพูดว่าข้อมูลเขาพร้อมตั้งแต่แรกเลยท็อป
อืม อืม อืม
คือถ้าข้อมูลพร้อมตั้งแต่แรก ขอเลื่อนทำไมมากกว่าหนึ่งครั้ง
ครับอ่านี่คือข้อสังเกตเนาะ
อ่า ใช่ไหมล่ะ
อ่า เดี๋ยวก็ต้องตีความกันอีกว่าเดี๋ยวพอถ้าศาลมีมติเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งความเป็นสส
คือพี่ไม่แปลกใจนะถ้ากสทชบอกอ๋อตอนนี้เนี่ยทางด้านไอทีวีเขาไม่ได้มีการทำอะไรทางด้านวิทยุโทรทัศน์แล้วพี่ไม่แปลกเพราะเขาไม่ได้ทำจริงแต่ว่าถามว่าสื่ออื่นล่ะ
อ่า อ่า โอเค ก็รอลุ้นกันต่อไปตอนนี้กสทช.บอกเรื่องลับมากคุณต้องจบแล้วนะครับเอาล่ะวันนี้คือทั้งหมดของรายการเรื่องลับมากพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่กับประเด็นร้อนแรงที่จะต้องพูดถึงกันต่อไปครับทั้งสังคมและการเมืองอาจารย์เสรีต๊อบวุฒินันท์พร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
เรื่องลับมาก
No censor.